สถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เสนอ TIPMSE Radio สถานีความรู้เรื่องการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิล TIPMSE Radio สนับสนุนโดย บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน คุณผู้ฟังคะ การปรับเปลี่ยนภาชนะรองรับขยะในห้องรับประทานอาหารของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สามารถทำให้พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไป เพราะนอกจากการลดขนาดถังรองรับขยะอินทรีย์ทำให้พนักงานไม่ทิ้งภาชนะพร้อมเศษอาหาร ถังใบนี้จะเห็นเศษอาหารเพียงอย่างเดียวในถัง ภาชนะรองรับถูกแยกไปทิ้งลงในถังขยะทั่วไปแทน สำหรับถังขยะรีไซเคิลจาก1ใบมีการแยกออกเป็น2ใบ ใบหนึ่งรองรับขวดน้ำพลาสติก อีก1ใบรองรับขวดแก้วและกระป๋อง เพื่อแยกประเภทขวดพลาสติกที่มีจำนวนมากกว่าออก นอกจากนั้นมีการเพิ่มถังขยะอันตราย ซึ่งมีเพียงจุดเดียวในสภาอุตสาหกรรม จากการปรับเปลี่ยนถังขยะทำให้พนักงานสังเกตรูปแบบของถังขยะมากขึ้น ประกอบกับมีการรณรงค์ให้ความรู้ และสร้างความตระหนักในการทิ้งขยะให้ถูกถังมากขึ้น จากการติดตามพบพนักงานมีการทิ้งถังได้ถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องของถังเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการรณรงค์เรื่องหลักการ 3R เพื่อลดการใช้พลาสติกและโฟม โดยการใช้สื่ออย่างต่อเนื่อง รวมถึงการหาเครื่องมือช่วยสนับสนุน อาทิ จัดตั้งจุดยืมคืนถุงผ้า การจำหน่ายกล่องข้าวและกระบอกน้ำส่วนตัว รวมถึงช้อนส้อมและหลอดแบบใช้ซ้ำได้ ติดตามวิธีการดำเนินงานด้านการจัดการขยะของสำนักงานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันต่อในตอนหน้านะคะ วันนี้TIPMSE ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ